จะไปลองกินอาหารรายการของดาก้าที่โรงเรียนดีไหมโรงอาหารของมัธยมหรือ high school ครับผม
Quesadilla
มีคือดีแต่วันนี้สั่งคาโบนาร่า
ทำจานต่อจาน
ใช่ทำจานต่อจานนะครับ
ดูดีมากอ่ะ
เวลาที่มีความสุขมากที่สุดคือเวลาตอนอาหารเที่ยงที่โรงเรียนครับ สวัสดีครับกลับมากับช่อง
สวัสดีครับ
Life of Bow นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดชดเชย วันสงกรานต์ของเมืองไทยนะครับ เป็นวันที่ดีทำไมรู้ไหมเพราะว่าพ่อหลุยเนี่ยได้หยุดนะครับ แต่โรงเรียนดาก้าเนี่ย
ไม่หยุด
ซึ่ง ไม่หยุดเป็นโรงเรียนอินเตอร์ที่ไม่หยุดนะครับ พ่อกับแม่ก็เลยมาที่โรงเรียนดาก้ามาส่งน้องดาก้านะครับ แล้วก็อยากจะถามว่าดาก้าเนี่ยชอบกินอะไรมากที่สุดในโรงอาหารโรงเรียนครับ
นี่มันมันเชอร์
มีมันเชอร์และอะไรอีก
มันชื่อ
ชอบกินซูชิกับพิซซ่าครับ
อ่า
ซูชิพิซซ่ามันเชอร์นะครับโอเคนะครับอันนี้เป็นโรงเรียนเก่าของพ่อหลุยนะครับพ่อหลุยเคยเรียนโรงเรียนเดียวกับดาก้าตอนเด็กๆเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะไปลองกินอาหารรายการของดาก้าที่โรงเรียนดีไหม
หรือว่าบางอันที่น่าสนใจก็จะลองชิมด้วยเนอะ
โอเค โอเค
โอเค
เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าโรงอาหารโรงเรียนอินเตอร์มันเป็นยังไงครับผม
เดี๋ยวเจอกันค่ะ เดี๋ยวรอเด็กๆเข้าห้องนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาแวะดูว่ามีอะไรทานนะคะ แต่ว่าแม่โบแอบส่องๆนิดนึง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนน้อย เราก็เห็นพี่เขากำลังเตรียมอาหาร ดูน่าทานมากเลยที่สำคัญ
ใช่โรงอาหารโรงอาหารเนี่ยดีกว่าตอนที่พ่อหลุยอยู่เยอะมากนะมันมีสามโรงแต่ว่าร้านอ่ะจะน้อยกว่านี้ครับผม
อ๋อ อันนี้เหมือนข้างบนน่ะเขาแบ่งเป็นอาหารอินเตอร์
เนาะ
แล้วก็ตรงนี้มี Korean shop มีร้านอาหารเกาหลี มี wrap เดี๋ยวพามาดูเดี๋ยวมาให้พี่เขาเตรียมก่อนให้พี่เขาเตรียมก่อน
ว้าว ได้ได้เดี๋ยวมากิน ได้เดี๋ยวให้เขาเริ่มเตรียมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าโรงเรียนอินเตอร์มีอะไรกินอันนี้ก็เป็นโรงอาหารส่วนสองนะครับเห็นพี่ดาก้าเขาเล่าให้ฟังแล้วมีครัวญี่ปุ่นมีอิตาเลียนมีร้านอาหารไทยแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับเออสมัยก่อนตรงนี้มีเฉพาะก๋วยเตี๋ยวข้าวแกงแล้วก็
ค่ะ
มีซูชิในโซนนี้นะครับผมเป็นโรงอาหารของมัธยมหรือ high school ครับผมนะครับที่สมัยก่อนเนี่ยเราจะเรียนแล้วก็ตอนเก้าโมงสิบห้าเนี่ยออดดังเนี่ยเราก็จะลงมาทานข้าวเร็วๆประมาณสิบห้านาทีครับผม
อืม
อันนี้เห็นมีอาหารเยอะเลยเดี๋ยวลองสั่งดูครับ
ได้อาหารดูเหมือนค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วนะขนาดนี้เช้าอยู่เนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราใช้บัตรเราซื้อ
ค่ะค่ะ โอเค
ไปดูกัน
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อนี่ไงคิมปับที่ดาก้าพูดถึงอ่ะ
อ๋อมีคิมปับใช่ไหม
ค่ะโบเอาหนึ่งข้าวห่อหน้าทูน่าหน้าหมูหน้าแซลมอนเนาะ
มีสามหน้าครับ
อันนี้มีเทมปุระด้วยอ่ะ ทุกอย่างพร้อมขายหมดแล้วเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ
มีอาหารอิตาเลียน
โอ้ มีเคสเดย่า
มีคือดีแต่วันนี้สั่งคาโบนาร่าเพราะแม่โบชอบเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองคาโบนาร่าสักหน่อยครับแปดสิบห้าบาท
โอเค
ไซส์เล็กครับผมโอ้โหที่โรงเรียนนี้มีมีอาหารทุกอย่างจริงๆนะสุดยอดสุดยอด
แล้วก็มีทุกไซส์จะเอาไซส์ไหน
มีทุกไซส์ราคานี่ไม่ได้แพงด้วย
ใช่ที่สำคัญอ่ะสะอาด
ใช่มีอาหารพาสต้าอาหารญี่ปุ่น
ดูดีมากไหนดูดิ
คาโบนาร่าดูดีมาก
ที่สำคัญคือทำจานต่อจาน
ใช่ทำจานต่อจานนะครับแล้วก็มีฟุโตมากิเดี๋ยวค่อยดูนะว่าเราสั่งอะไรดี ที่ต้องลองคาโบนาร่าก่อนทำไมรู้ไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเย็นแล้วไม่อร่อยครับผมที่ได้น้ำมาละแล้วก็แม่โบเขาสั่งอาหารเพิ่มมาแล้วก็สั่งมันเชอร์ที่ดาก้าเขาเล่าให้ฟังเมื่อเช้าว่าอร่อยมากอะครับ อาหารโรงเรียนอินเตอร์นี่มันสุดยอดจริงๆอ่ะ อืม
ใช้ชีสของจริงเนาะแบบชีสแบบ
อืม อืม
ถึงชีสเบคอน เป็นไงคะ
อร่อยมากครับ
ตอนเด็กๆพ่อหลุยเรียนมีไหมเมนูนี้
มีแต่ว่าอยู่โรงอาหารหนึ่งตรงสระว่ายน้ำครับ
เหรอ อืม
จะไปว่ายน้ำแล้วขึ้นมากินเนี่ย
อืม
แต่เข้าใจแล้วทำไมดาก้าเนี่ยเขาชอบแบบบอกว่าเวลาที่มีความสุขมากที่สุดคือเวลาตอนอาหารเที่ยงที่โรงเรียนครับ
<laughs> วิชาที่ชอบมากที่สุดคือตอนพักเบรก
อืมที่ทำมากที่สุดคือวิชาอาหารเที่ยง นี่กิมบับอาหารเกาหลีญี่ปุ่นนะครับ
อาหารเกาหลีค่ะดาก้าบอกว่าชอบใช่
เอายะ โอ้โหโบร
ที่เพื่อนโบชอบทำมา
อืม
ข้างในเป็นไส้ไส้กรอกแล้วก็มีผักก็คือแบบเด็กๆทานง่ายดูใกล้ๆนะคะ
อืมโล อืม
มีไส้กรอกไข่ผัก
อืมอืมว้าว
แครอท อืม
อร่อยมาก
ดูดีอร่อย
อืมแล้วก็เดี๋ยวรอดูอาหารแม่โบนะครับ
มันเชอร์มันก็คือมันบดใส่ชีสเนาะ
อืมอืมใช่
ที่ดาก้าชอบมากๆแล้วก็นี่อาหารญี่ปุ่น
อืมดีมาก อืม
สั่งมาอย่างละคำนะคะ โอเคแม่โบชิมอยากชิมอันนี้ก่อนน่ะแต่ว่าแม่โบไม่ได้ล้างมือขอใช้ ส้อมละกัน ดูดีมากอ่ะ
อืม
รสชาติดีมากข้างนอกขายแพงมากนะคะเมนูเนี้ยเนาะ
ว้าวยา
นี่พ่อหลุยถ่ายนี่สิคะ นี่
มันคืออะไรอ่ะที่ดาก้าเขาบอกว่าชอบกิน
นี่คือมันเชอร์ที่ดาก้าชอบพูดถึงคือมันเป็นมันบดแล้วก็ใส่ชีสดาก้าเขาบอกใส่ผักเข้าไปด้วยเนาะ
อ๋อ
แต่เขากินกับ
อืม
มื้ออาหารเช่นแบบ สเต็กหรือว่าเป็น wrap ใส่เนื้อสัตว์เนาะ
อ๋อ อ่า อืมมันบดชีสทอดนะ
บดทอด
มันเหมือนชีสบอลอะเนาะว้าวว้าว
ใส่ชีสอืม อร่อยก็สไตล์เด็กๆชอบอ่ะแล้วก็นี่มีเทมปุระค่ะ
มีเทมปุระด้วยนะ
อืมอร่อยอ่ะไม่ต้องไปที่ศูนย์อาหารที่อื่นเลยเนาะอันนี้อร่อยอร่อยจริง
อืม ว้าวมันเชอร์นะ มันเชอร์ซูชิ มีเทมปุระพาสต้าโอเคว้าว ฮัลโหล
สรุปว่าวันนี้เนี่ยพ่อหลุยแล้วก็แม่โบเนี่ย enjoy อาหารที่โรงเรียนมากเลย
Yeah.
ใช่ใช่
ชอบที่สุดก็เป็นมันเชอร์จริงๆแต่ว่ามันไม่อิ่มมันต้องมีเนื้อสัตว์ด้วยอย่างที่ดาก้าบอกแต่แม่ลองอาหารญี่ปุ่น
Yeah.
อาหารอิตาเลียนด้วยมีคาโบนาร่าอร่อย
Yeah.
ใช
มาก
่
มีเอ่อแล้วก็
เทมปุระ
เทมปุระของโบหรือแพ็กกุ้งแล้วก็มีซูชิอร่อยหมดนะครับผมสรุปแล้วอาหารโรงเรียนของดาก้าเนี่ยดีมากดีกว่าตอนที่พ่อหลุยอยู่เมื่อประมาณ
เนาะ
ยี่สิบ ปีที่แล้วเนาะยี่สิบ กว่าปีพ่อหลุยเรียนที่นี่ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว
อืม
แล้วเคยทำคลิปบุกโรงเรียนด้วยก่อนหน้านี้นะครับแต่วันนี้แค่มาลองชิมอาหารที่ดาก้าเขาชอบทานตอนที่เขาพักเที่ยงครับผมโอเคนะครับ
ใครชอบเมนูไหนก็คอมเมนต์มาบอกนะคะหรือว่าวันหลังอยากให้เรามาทำ อี พี สอง ดูเมนูอื่นก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ
ครับผม
ฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเบิ้ม